สวัสดีค่ะทุกคนซอ saxZawphone นะคะ วันนี้ซอจะมาแชร์มาสคาร่าที่ซอใช้แล้วชอบที่ใช้แล้วแบบว่าปัดแล้วงอนแล้วเด้งอยู่ทนทั้งวันไม่แพนด้าไม่เยิ้มใช้แล้วคือแบบคัดมาแล้วว่าชอบจริงๆ ที่แบบว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเอง ปัดมาสคาร่าอะไรแล้วก็คืองัดไม่อยู่ขนตาไม่มีเอาไม่ขึ้นเนี่ยมาลองดูในคลิปวันนี้เราจะมีตัวไหนบ้างนะคะ คือที่ซอต้องคัดมาแล้วซอใช้แล้วชอบแล้วซออยากมาแชร์วันนี้จริงๆเพราะว่าซอรู้สึกว่าตัวเองอะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าว่าคือซอเป็นคนแบบผมเส้นหนาอะไรเงี้ยทุกคนคือผมมันเส้นใหญ่เส้นหนา แล้วมาสคาร่าอะไรที่เขารีวิวว่าเขาใช้แล้วปัดแล้วมันเด้งแล้วมันงอนอะ คือซอใช้แล้วมันตกทุกทีเลย คือดัดขนตาปุ๊บปัดปุ๊บแล้วมันก็คือจะตกเลยอะมันก็ได้แค่ความยาวแต่คือความงอนมันจะไม่ขึ้นคือมันจะไม่อยู่อะไรเงี้ยซอจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นบ่อยมากๆซอก็เลยรู้สึกว่า มาสคาร่าตัวไหนที่เราใช้แล้วปัดแล้วมันอยู่แบบเด้งแล้วงอนทั้งวันได้นั่นแหละซอเลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆเผื่อใครเจอประสบปัญหาที่รู้สึกว่าใช้มาสคาร่าตัวไหนก็คือแบบไม่ขึ้นสักทีปัดยังไงก็ไม่ขึ้นแถมแบบเยิ้มแพนด้าอะไรเงี้ย ในคลิปในวันนี้คือจะไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะ ตัวแรกอะยังไม่ใช่มาสคาร่าทุกคน แต่ตัวนี้เป็นสิ่งที่เวลาที่ปัดมาสคาร่า จะขาดตัวนี้ไม่ได้เลย เพราะว่ามาสคาร่าที่เลือกมาแชร์ในวันนี้คือมันเป็นอะไรที่ติดทนมากๆแล้ว บางที cleansing มันเอาไม่ออกจริงๆ ก็ซอจะใช้ตัวนี้นะคะ Heroine Make Speedy Mascara Remover นะคะ ตัวนี้จะแบบว่าเป็นตัวล้างมาสคาร่าที่แบบว่าดีเวอร์ คือถ้าเกิดปัดมาสคาร่าที่มันติดทนคือต้องมีตัวนี้ไม่งั้น remover อย่างเดียวเอาไม่ออกนะคะ ก็มันจะเป็นน้ำมันมันจะเป็น oil ทุกคนก็คือเราก็ปัดเข้าไปเลยเหมือนเวลาที่เราปัดมาสคาร่านั่นแหละ ตัวนี้เอาออกหมดจดคือปัดทิ้งไว้ แล้วก็รอสักประมาณ 30 วิ 50 วิ 1 นาทีวันนี้คือหรือว่าเพื่อนๆจะปัดทิ้งไว้เวลากลับมาบ้านเนี่ยคือเวลาที่เราจะล้างหน้าเนาะซอก็จะหยิบตัวนี้มาปัดเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็จะแปรงฟันทำนู่นทำนี่มันก็จะพอดีถึงเวลาที่แปรงฟันเสร็จอย่างเงี้ยแล้วก็เอาสำลีที่เทกับ cleansing อะมาเช็ดคือมันก็จะออกหมดจดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้มากๆ เพราะว่าถ้าเกิดขาดตัวนี้ไปอะมาสคาร่ามันล้างไม่ออกทุกคนมันจะอยู่ไปเป็นแบบ 3 วัน 5 วัน แล้วมันก็จะอยู่แข็งๆอยู่แบบนั้นอะอันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องมีนะคะสำหรับการปัดมาสคาร่าที่มันติดทนยาวนานมากๆนะคะ ทีนี้จะเข้าถึงมาสคาร่าแล้ว เดี๋ยวโซจะมีคลิปตอนปัดมาสคาร่าแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์ไว้ให้ดูนะคะ เปรียบเทียบ2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งอ่ะจะปัดมาสคาร่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือแค่ดัดขนตาอย่างเดียวไม่ปัดจะได้แบบเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่ามันต่างกันขนาดไหนระหว่างปัดกับไม่ปัดนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะเพื่อนๆเป็นตัวที่เราปัดอยู่ปัจจุบันเลยนะคะ ตัวนี้คือ Dolly Wink Volume Mascara นะคะ หัวแปรงเขาจะมี 2 ด้านนะ จะเป็นด้านที่ให้ความหนาแล้วก็ด้านที่ให้ความยาวนะคะ คือมันจะมีหัวแปรงแค่ มันจะมีแปรงขึ้นมาแค่ 2 ด้านนะมันจะไม่ได้แบบ มันจะไม่ได้เป็นขนแปรงทั้งแท่งทั้งแบบทั้งพุ่มนะคะ บอกไม่ถูกใช้คำไม่ถูก โซชอบที่มันได้ทั้งหนาได้ทั้งยาวแล้วเวลาเพื่อนมายืมมาสคาร่าแล้วโซให้ตัวนี้ไปลองคนที่เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยมีขนตาไม่ค่อยแบบปัดงัดยังไงก็ไม่ขึ้นคือทุกคนจะชมตัวนี้หมดเลยว่าแบบตัวนี้คืออะไรยี่ห้ออะไรอ่ะเพราะว่าใช้แล้วคือเป็นตัวเดียวที่แบบทำไมตัวนี้งัดขนตาแบบงัดขนตามันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะแนะนำทุกคนเลยเสมอว่าแบบตัวนี้อยากให้ลองจริงๆนะคะนี่เอามาเปิดตัวเป็นตัวแรกเลยอยากให้ทุกคนลองตัวนี้จริงๆเพราะว่าโซชอบมากๆมันติดทนยาวนานไม่แพนด้าเลยนะเพื่อนๆตัวนี้คือไม่แพนด้าเลยแล้วคือปัดตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ต้องติดขนตาก็ได้อะไรเงี้ยนั่นแหละอ่ะนี่ก็เป็นตัวแรกนะคะที่โซใช้แล้วโซชอบมาก มาต่อกันที่ตัวที่2นะคะ Lilybyred นะคะตัวนี้โซก็พูดบ่อยเหมือนกันช่วงปีที่แล้วโซหยิบมาพูดบ่อยมากเพราะว่าใช้แล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้เป็นอีกตัวที่ใครที่ชอบปัดขนตาหนาๆก็ลองตัวนี้ได้เหมือนกันและอีกอย่างหัวแปรงเขาจะเป็นพุ่มทั้งหมดเลยนะคะจะเป็นหัวแปรงที่เป็นตรงๆแบบนี้นะคะไม่ได้โค้งอะไรแต่ว่าตรงหัวกับตรงท้ายของหัวแปรงจะมีความหนากว่าตรงกลางหัวแปรงนะคะช่วงกลางของหัวแปรงเขาจะเรียวๆลงหน่อยนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ชินว่าหัวแปรงมันค่อนข้างที่จะใหญ่ก็ระวังดีๆนะคะข้อเสียตัวนี้โซรู้สึกว่าคือปัดขนตาแล้วมันต้องรีบปัดอะเพื่อนๆเพราะมันเสี่ยงที่จะเป็นก้อนอยู่นิดนึงแล้วก็ข้อเสียอีกเรื่องคือมันขนตาหลังจากที่เราปัดขนตาเสร็จอะมาสคาร่าตัวนี้ทำให้ขนตาเราแข็งมากแข็งแบบเกินเลเวลที่รู้ว่าขนตาเราโอเคปัดมาสคาร่ามันจะมีความแข็งขึ้นมาแต่ตัวนี้คือผิดเกินเลเวลไปหน่อยนึงคือมันจะแข็งแข็งมากถ้าใครรับตรงนี้ได้โซว่าก็ลองดูตัวนี้นะคะเพราะเป็นอีกตัวที่ติดทนยาวนานอยู่ทั้งวันเหมือนกัน มาที่ตัวที่3นะคะวันนี้จะหยิบมาสคาร่ามาพูดทั้งหมด4ตัวนี้เป็นตัวที่3แล้วไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยเนาะตัวที่3จะเป็นทุกคนน่าจะคุ้นหน้าค่าตาเขาตัวนี้ก็คือ Heroine Make Long and Curl Mascara นะคะเป็น Super Waterproof หัวแปรงตัวนี้จะเป็นแบบโค้งๆนะคะทุกคนจะค่อนข้างรับกับแผงขนตาของเราได้ดีเลย ส่วนตัวโซรู้สึกว่าตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Long and Curl ก็มันจะไม่ได้หนาหรือ volume เหมือนตัว Dolly Wink นะคะแต่มันจะเน้นยาวใครที่ชอบให้ดูขนตายาวๆอ่ะโซว่าลองดูตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ยาวยาวจริงเป็นมาสคาร่าที่จะเน้นยาวจะไม่ได้ทำให้หนานะคะถ้าเกิดใครอยากให้หนาก็ลองไปดูตัวอื่นแต่ว่าถ้าใครชอบที่แบบว่าเน้นยาวอย่างเดียวอะไรเงี้ยลองมาดูตัวนี้แต่ตัวนี้สำหรับซอมันยังมีความแพนด้านะคะมันไม่ได้แพนด้าแบบน่าเกลียดนะหมายถึงว่าถ้าเทียบกับทั้งที่เอามาพูดเนี่ยคือตัวนี้จะยังมีความแบบแพนด้าลงมาหางตาตรงแบบหางตาล่างนิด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 นึงนะคะแต่ว่าโดยรวมซอโอเคแถมหัวแปรงก็เป็นอะไรที่ปัดง่ายนะคะเขามีความโค้งเข้ากับแผงขนตาเราดีทุกคนก็ แนะนำตัวนี้อีกเหมือนกันนะคะ ตัวสุดท้ายกันแล้วค่ะเพื่อนๆเร็วมาก ตัวสุดท้ายนี่ก็คือ CanMake นะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่โซรู้สึกว่าแบบเห็นรีวิวในทวิตแล้วก็เขารีวิวกันกระแสค่อนข้างแบบดังเลยก็เลยไปหาซื้อมานะคะ ตัวนี้เป็น CanMake Quick Lash Curler นะคะ ว่ามาดูหัวแปรงเขาหัวแปรงเขาจะเป็นหวีซี่ๆอย่างนี้เลยอะซึ่งสำหรับโซอะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะปัดยากอะทุกคนเพราะรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างที่จะหัวแปรงมันปัดยากนิดนึงต้องค่อยแบบค่อยๆแล้วปัดซ้ำหลายๆทีอะไรเงี้ยตัวนี้จะแอบแพนด้าเหมือนกันแพนด้าพอๆกันกับ ตัว Heroine Make นะคะ คือแพนด้าแต่ว่าไม่แพนด้าเยอะเท่ากับตัวอื่นนะ หมายถึงว่ากับยี่ห้ออื่น อันนี้คือคัดมาแล้วไง ก็จะแพนด้าแบบนิดนิดนิดหน่อยหน่อยคือรับได้นะคะ แต่ถามว่าแพนด้าไหมแพนด้านะสำหรับซอแต่เพื่อนที่เคยคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกว่าเพื่อนรู้สึกว่ามันไม่แพนด้าอันนั้นก็แล้วแต่คนแต่สำหรับซอเป็นคนแบบหนังตามันด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้เป็นอีกตัวที่ซอรู้สึกว่า ปัดแล้วมันธรรมชาติดี เนื่องจากหัวแปรงมันเป็นหวีอย่างเงี้ยทุกคน เนื่องจากหัวแปรงมันเป็นหวีอย่างงี้ใช่ไหมแล้วคือมันจะไปเหมือนแบบไปเวลาปัดขนตาแล้วมันจะไปค่อยๆเรียงเส้นทีละเส้นให้มันแบบให้มันดูเป็นขนตาที่มันธรรมชาติมากเลยอะเหมือนแบบเป็นขนตาที่แท้จริงของเรา คือมาสคาร่าบางตัวอย่างตัวแบบ Dolly Wink นี่คือปัดและรู้เลยว่าปัดมาสคาร่าปัดให้รู้ว่าปัดคือหนาคือยาวคืองอนให้รู้ แต่ตัวนี้จะให้ความเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ติดทนทั้งวันอยู่แบบงอนทั้งวันนั่นแหละใครที่เหมือนเริ่มแต่งหน้าแล้วอยากได้ความแบบแต่งหน้าแล้วลุคธรรมชาติอะไรเงี้ยไม่ได้แบบดูว่าขนตามันแบบว่า แน่นเกินไปก็ลองดู CanMake ตัวนี้เพราะซอว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติดีเลยนะคะแล้วก็ติดทนทั้งวันด้วย จบลงไปแล้วนะคะกับการมาแชร์มาสคาร่าที่โซใช้แล้วชอบตัวไหนที่ติดทนตัวไหนที่ปังปัดและหนางอนยาวก็เนี่ยแหละตามในคลิปที่ได้แชร์ได้บอกเพื่อนๆไปเลยนะคะช่วงนี้มันเป็นช่วงสิ้นปีแล้วนะคะก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณที่อยู่กันมาใครที่ติดตามกันมานานแล้วหรือใครที่เพิ่งมาติดตามในปีนี้ยังไงโซก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะคะทุกคนก็ดูแลตัวเองจากโรคภัยโควิด -19 เราต้องรอดนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เที่ยวปีใหม่กันอย่างปลอดภัยนะคะมีสติขับรถขับรานะคะมีความสุขกันทั้งปีนะคะ Happy New Year ค่ะทุกคนเราเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้สอบไปแล้วสวัสดีค่ะ